นั่นมันลงไปดิ
ใครควักโทรศัพท์อยู่หรืออะไรอ่ะกดเลขขึ้นมาด้วยอาวุธอ่ะ
ไม่พยายามไฟแรกอย่าควักโทรศัพท์ถ้าสมมติตั้งแต่ตรงเนี้ยพยายามไม่ต้องเล่นโทรศัพท์เลย อาวุธมันจะได้เด้งมาเลย
ดูเพื่อนเอาดูเพื่อนเอา
มา
แต่ละไม้พร้อมเลยไฟแรกอ่ะ
อย่าลืมนะอย่าอย่าแย่งกันเล่นนะอย่าแย่งกันเล่นนะเพื่อน อย่าแย่งกันเล่นนะ
เราจะเจอเลยนะเราจะเจอเลยไม่ไกลอย่าลืมไม่ต้องควักโทรศัพท์แล้ว
อย่าลืมสัญญาณรอรอสัญญาณ
เราอย่าแย่งอย่าแย่งกันเล่นเด้อทุกคน ไอ้ก้อนมึงพกกล่องซ่อมมาปะ
มีมี
โอเค กูไม่ได้พกเลยเฮียอัดยาเต็มตัวเลย
นี่สองอันไหวชิว
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยเสพอย่างเดียวเลยสัตว์
ไอ้นี่ปีเตอร์ไม่ใช่แข่งรถ
มึงเล่นเฮียนี่ฟอร์มไอ้สัตว์
รักเพื่อนเยอะๆนะเว้ยแต่อย่ารักอย่ารักเพื่อนมากเกินดูชีวิตตัวเองด้วย
เออเอ้ยง่ายๆเลยช่วยกันเล่น อย่าอย่าแย่งกันเล่นแค่นั้นน่ะตายยากแล้วเรา
ไม่ยากหรอก จริง
ตายพร้อมใจ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว น้อยฟังพี่เดี๋ยวนะว่าลง
มึงมีปืนไปไหนก่อน
มีไม่มี
โอเค มาดิคนดูหัวใจหน่อย หัวใจสีขาว
พี่บอกให้ผมลงแล้วผมลงเลยนะ
ข้างหน้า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  ใส่ก่อด้วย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 
ยังไง
ยังไงยัง
ใส่ก่อใส่ก่อ
เอาเอา เอา
ลุยเว้ย
มันดุกดุกอ่ะมันดุกอ่ะ
หันหลังยิงได้นะรถมึง
ตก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 อีก
ระวัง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 
เอาเอาเอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวกูลง
ลงเลยลง
ลง
เออ
ใจเย็น
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ลงแล้วเพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้ว
ลงลง
การยิง
เลยครับลงเลยครับ
พี่ก๊อฟเลยผมเอาให้ผมเอาตัวตายให้ผมเอาตัวตายให้ผมเอาตัวตายให้ผมลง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 
อันนี้โชนชน
เอาแม่เลย ไอ้ว้ายเก่งเหรอ
เอาดิมึงเอาดิ
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนก่อน
ช่วยเพื่อนตรงนี้เลย ส่องไฟอย่าส่องไฟอย่าส่องไฟเฮ้ย
ลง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 เลยอย่าเพิ่งหนีอย่าไป
เฮ้ยระวังหนักด้วยตัวเดียวอ่ะ
ไม่ตายนะตายไหนไม่ตายเว้ย
ตาย
เย็ดแม่มาดิ
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
อุ้ย
ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยคนนึง ฮัลโหลเพื่อนชุบกูหน่อย
ไปไหน
เออเอาไปดิ
เฮ้ยมาดิ มาดิปัด
ไหว เออมันเหลือน้อยมันเหลือน้อยแล้วมันเหลือน้อยมาก
มาดิไป
อะไรหนา เฮียอะไรเฮียอะไร
เออมาดิ มาดิ มาดิ
เฮ้ยเอาเพื่อนเราไปชุบหน่อยเพื่อน
มันชกมันชกมันชก
ชุบหน่อยซิริ สีขาวหมดซิริชุบ
สีขาวหมดเลยชุบก่อนสีขาวเพื่อนหมดแล้ว
ด้วยให้มาสวย
อย่าให้เขาชุบไอ้เบาอย่าให้เขาชุบ
เมื่อมากับพี่อะไรตอนตาย
ค่อนข้างที่ ค่อนข้างที่
ปล่อยปล่อยอุ้ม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 
ปลดเปอร์เปอร์ปลดเปอร์เปอร์
โอ้โหจำนวนนี่
ไปไหนมึงไปไหนฮะ ตายไปดิตายไปดิ
อะไร มึงไหวหรือเปล่าไอ้เหี้ยมึงไหวหรือเปล่าไอ้ตั้ม ไอ้เหี้ยมึงไหวหรือเปล่า ไอ้เหี้ย
สว่างไอ้สัส
มึงไหวเปล่าไอ้เหี้ย
แจ็ครอพี่แจ็คเออได้
อะไร เอาป่ะวัดกับกูป่ะไอ้สัตว์ มึงกล้าวัดกับกูเปล่าไอ้เหี้ย มึงกล้าวัดกับกูเปล่า มึงกล้าวัดกับกูเปล่าไอ้สัตว์
มึงมาหมดไอ้สัตว์
จะไปไหน
เหี้ยบอกพวกกูหมดพวกมึงอะหมดไอ้เหี้ย
ล็อกแล้วก็ปล่อยเขาขึ้นไปแล้ว
อนิเมะอนิเมะอนิเมะ
ตายสัตว์อะไรมึงแทงเหี้ยอะไรมึงแทงเหี้ยอะไร มึงแทงเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ย
กูขอตะคิวเลยนะ
ไอ้เหี้ยกันหลอก
ปล่อยปล่อยน้องปล่อยปล่อย
มีไหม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 
ใครหนีได้หนีใครหนีได้หนี
กดลงกดล็อกมือ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
พี่แกปลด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 
ปลดหน่อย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 
หมดแล้วหมดแล้ว อะไรหมดเหี้ยอะไรหมดเหี้ยหมดเหี้ยอะไร
มาดิ ว่ามึงแน่เฮ้ยปลดกูดิ เฮ้ยปลดกู
อะไรตีเพื่อนกูอะกับกูเปล่าไอ้สัตว์กับกูเปล่าเหี้ยมึงกับกูเปล่า
เขียนหมดเขียนหมด
หนีทำไมไหวกับกูไหมไอ้เหี้ยไหวกับกูไหมไอ้สัตว์ตายดิโง่
โทษครับคุณตำรวจโทษครับ
เอามัน
ปลดตาปลดตาปลดตาโอเค
พี่วิลลี่แป๊บเรียกพี่วิลลี่
ไหนไอ้เหี้ยหมดยังอะ พวกกูแชมป์ไปโง่ไอ้เหี้ย
ดูโดนดูโดนดู
ไม่เห็นมีเป็นตาได้ไหวสัตว์
ไหน
โดนดูโดนลกพิก
แน่นอนอย่างหมาไอ้สัตว์
นี่หว่าเพื่อนพวกมึงไม่เท่า
ไอ้เหี้ยแฮปปี้โคตรสว่างตายเปล่าจอกไอ้แฮปปี้เหี้ยใบไม้
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดนเฮ้ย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 กูโดน
มาวิ่งมา
แล้วหมดแล้วพี่แซมกลับรถไอ้แซมกลับรถเลยแซมแซมขึ้นรถ
ไอ้จันเฉยๆ
มามามาใครยังไม่กด
ปลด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 หน่อยจันนิ่งจันนิ่งจันนิ่งลบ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 
หมดแล้ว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 
เฮ้ยมีมีด้านหลังสุดด้านหลังสุด
เฮ้ยโทษครับโทษครับ
จบไปยังไง
ยังไม่จบยังไม่จบไม่จบอยู่จบอยู่จบอยู่
ลงไปเอาดิลงไปเอาดิลงไป
ยิงแล้วยิงแล้วล้ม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 แล้ว
โดนไล่เก็บตัวหลุดแน่มึงไอสัตว์
เองใครหนีพี่หนาว นี่หนีก่อน
พี่ไปนอนกับพี่เกียร์
กะโหลกอีกเยอะไอ้น้อง รู้ปะเนี่ยกูมดคิวไอ้สัตว์ ลืมไปหรือเปล่า
ได้คืนครับเสียแล้วก็ได้คืนด้วย
เฮ้ยรถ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 โทนี่โดนขโมยอ่ะรถโทนี่โดนขโมย รถโทนี่โดนขโมย
ขึ้นรถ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 
ไปไปไป
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
พาวรถเป็นพาวรถ